ผมสักกรินเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้ low carbon technology ในโรงงาน แท้จริงแล้ว ผมคือหัวหน้าหน่วยสัญญาณกันเจ๊ง ที่คอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงงานต่างๆ เพื่อช่วยให้เจ้าของโรงงานได้กำไรมากขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลดลง เราดีขึ้น โลกก็ดีขึ้น เป็นไง ฟังดูเท่ใช่ไหมล่ะ CR ต่อสายหาปลาท็อปที เหมือนมีอะไรผิดปกติ
ตอนนี้ป๋าต๊อบอยู่ในสายแล้วค่ะ
อ่ะป๋าท็อปครับ โรงงานเกิดอะไรขึ้นครับ สัญญาณการเจ๊งเนี่ยไม่ดังมานานแล้วนะครับ
อ้าวมันดังเหรอ สงสัย ป่ากำลังเพิ่มโซนโรงงานใหม่อีกโซนหนึ่งสงสัยปัญหามันน่าจะเกิดมาจากตรงนั้นแหละ
ไหนผมขอดูโซนหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวป๋าส่งรูปไป
โห อะไรเนี่ย
สวยใช่ไหมล่ะนี่ป๋าสั่งให้เขาออกแบบแบบแฟชั่นเลยนะสวยถูกใจมากท่อนี่เส้นเรียวเล็กแบบ in trend
สวยนะใช่ป๋า แต่แบบเนี้ยมันสิ้นเปลืองพลังงานมากเลยนะครับ
อ้าวเปลืองยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงครับ ยิ่งข้อต่อท่อเยอะ แถมท่อยังเล็ก ไม่เหมาะกับอัตราการไหลอีก ก็ยิ่งต้องใช้ไฟฟ้าเยอะ และยิ่งอากาศไหลผ่านท่อด้วยความเร็วสูง ยิ่งสูญเสียพลังงานไปมาก เนื่องจากแรงเสียดทานจะมากขึ้น และพอแรงเสียดทานมากขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ป๋าต้องใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นไปอีก ลองดูนี่นะครับ ว่าท่อแต่ละขนาดเนี่ยมีการใช้พลังงานต่างกันยังไง ป๋าเห็นไหมครับ ว่าท่อยิ่งเล็กเนี่ยก็ต้องยิ่งใช้พลังงานเยอะ
อ้าว แล้ว ป่าจะแก้ไขทันไหมเนี่ย
ทันสิครับ นี่ครับ คือตัวอย่างการเดินท่อของโรงงานผม ข้อต่อน้อย ไม่คดเคี้ยว ขนาดท่อไม่เล็กเกินไป ก็ลดแรงเสียดทาน อากาศก็ไม่ต้องไหลผ่านด้วยความเร็วสูง ก็จะใช้ไฟฟ้าน้อยลงครับ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวป๋ารีบให้เขาเข้ามาแก้ไขให้ละกัน
ดีเลยครับ แค่เนี้ยป๋าก็จะประหยัดไปได้อีกเยอะ อย่าลืมนะครับ จะเจ๊งเมื่อไหร่ก็แวะมาสักกรินยินดีให้บริการครับ